เรื่องราวของหนุ่มจีนช่างฝัน ที่ได้วาดฝันถึงการไปเที่ยวประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ ว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบช้าๆ ชิลๆ นั่งจิบกาแฟริมน้ำ แต่สุดท้ายความเป็นจริง เขาเกือบได้นอนข้างถนน แถมต้องขอความช่วยเหลือจากลุงขายยาอีกด้วย การเดินทางในครั้งนี้เขาเริ่มจากกรุงเทพ ตั้งใจจะนั่งรถบัสนอนหรูๆไปพนมเปญ ราคาแค่ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่ความจริงแล้วเขาเข้าใจผิด มันกลายเป็นรถตู้จิ๋วที่มีแต่ชาวต่างชาติเต็มไปหมด เขาเริ่มกลัวนิดๆ เพราะถนนค่อยๆ เปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายถึงชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างทางมีป้ายเขียนว่า ระวังโจรต่างชาติ เขาก็นึกเอ๊ะ แล้วมันชาติไหนกันเนี่ย พอเดินทางมาถึงด่านปอยเปตฝั่งประเทศกัมพูชา เขาก็ได้เดินไปทำวีซ่า ราคาในเอกสารเขียนไว้ชัดๆว่า สามสิบ ดอลลาร์ แต่พอถึงเวลาจ่ายจริง เจ้าหน้าที่ได้เรียกเก็บ สามสิบห้า ดอลลาร์ พร้อมรอยยิ้มเพชฌฆาต ทุกคนรอบๆ ก็โดนราคานี้เหมือนกันหมด เขาเลยไม่อยากเถียง คิดแค่ว่าจ่ายไปเถอะ จะได้จบๆ นี่คือก้าวแรกของการเรียนรู้ระบบเศรษฐกิจกัมพูชาที่ดูเหมือน ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้น ห้า ดอลลาร์ได้ทุกกรณี ในที่สุดรถบัสคันใหม่ก็มาถึง มีไฟสีชมพูม่วงวิบวับสวยงาม เหมือนดิสโก้เคลื่อนที่ แต่กลับไม่มีห้องน้ำ ถ้าปวดกลางทางต้องขอให้คนขับจอด แล้วลงไปทำธุระข้างทางแทน พอเข้ากลางดึก อากาศเย็นจัด แถมผ้าห่มบางเหมือนทิชชู่ เขาเริ่มมีอาการปวดเข่า แต่ไม่มียา ตอนนั้นเขาคิดได้ในใจว่า เริ่มไม่สนุกเหมือนที่คิดซะแล้วสิ เวลาตีห้า เขาก็มาถึงเมืองหลวงอย่างพนมเปญ แต่ทั้งเมืองยังมืดราวกับไฟดับ ร้านค้าปิด ถนนเงียบ มีแต่เสียงหมาเห่า กับคนแปลกหน้าที่มองมาด้วยสายตาไม่เป็นมิตร เขาเจอร้านอาหารเปิดอยู่ เลยขอใช้อินเทอร์เน็ต พนักงานที่นี่ใจดี แต่ก็เตือนเขาว่า อย่าออกไปไหนตอนฟ้ายังไม่สว่างนะ ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัย โอ้โห เขาถึงกับคิดในใจว่า นี่คือเมืองที่ตื่นสายแต่โจรตื่นเร็วเหรอเนี่ย อาการปวดเข่าของเขาตอนนี้ปวดแทบเดินไม่ได้ โชคดีที่เดินมาเจอร้านขายยา ที่มีลุงใจดีขายยาให้ราคาแค่ สอง ดอลลาร์ต่อแผง แถมพูดภาษาอังกฤษได้ หลังจากได้กินยาเขาถึงกับพูดว่า นี่คือช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าชีวิตยังมีหวัง แต่อีกแง่หนึ่ง เขาก็คิดในใจว่า เมืองหลวงของประเทศ ถ้าจะหายาสักแผงยังต้องเดินครึ่งชั่วโมง นี่อยู่กันได้ยังไง พอหายปวดขาเขาก็ได้เดินไปกินอาหารเช้าร้านเล็กๆ ในตรอกข้าวต้มกุ้งกับหมูราคาแค่ เก้าพัน เรียว หรือประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ รสชาติอร่อยดีทีเดียว แถมคนขายคิดเรทเงินที่เป็นธรรมมาก แต่พอเขาลองเข้าไปกินร้านใหญ่ในห้าง เมนูคล้ายกัน ราคา ห้า ดอลลาร์ โค้กอีก หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์ รสชาติเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแพงกว่าเกือบ หก เท่า ทำให้เขารู้สึกนึกถึงร้านเล็กๆ ในตรอกร้านนั้นเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เขาถึงกับยอมรับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆสำหรับที่นี่ คือเรื่องพระขอเงินชาวบ้าน เขาเล่าว่าในกัมพูชา คนที่บวชเป็นพระที่นี่มีเกียรติสูงมากก็จริง แต่พระหลายรูปเดินเข้ามาขอเงินจากชาวบ้านตรงๆเลย และหลังจากได้เงินแล้วก็จะสวดให้พรเป็นการตอบแทน เขาพูดติดตลกว่า ผมคิดว่าพระต้องสอนให้คนละจากกิเลส แต่ดูเหมือนพระบางรูปที่นี่จะชำนาญเรื่องเรทแลกเงินมากกว่านะ และแล้วเขาก็ไปถึงโรงแรมที่จะเข้าพักในคืนนี้ เมื่อไปถึงพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้เช็คดูห้องพักที่ยังว่าง และก็ได้เห็นว่ามีห้องว่างเหลืออยู่พอดี แต่แล้วพนักงานก็ได้เรียกเก็บเงินพิเศษเพิ่มจากเขาอีก สิบ ดอลลาร์ เพื่อเป็นค่าเช็คอินก่อนเวลา เขาถึงกับงงไปเลย เพราะปกติแล้วโรงแรมหรือห้องพักทั่วโลก เขาจะให้เข้าพักได้เลยถ้ามีห้องว่างที่สามารถเข้าพักได้พอดี ดังนั้นเขาก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าพักตอนนี้ไป และก็คิดในใจว่า โดนจ่ายเพิ่มแบบนี้ขอยอมนอนข้างถนนดีกว่ามั้ง แล้วเขาออกไปเดินเล่นแทน จนสุดท้ายเวลาผ่านไป เขาก็ได้เข้าพักตอนบ่าย ห้องที่ได้เป็นห้องใหญ่เลยทีเดียว แต่เขาบอกว่าไม่กล้าใช้ตู้เซฟของที่นี่เลย เพราะกลัวโดนงัด ผมมาที่นี่เพราะอยากลองใช้ชีวิตแบบ slow life แต่ดูเหมือนชีวิตจะช้าเพราะโดนหลอกทุกจุดมากกว่า สุดท้ายเขายอมรับว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ยังมีเสน่ห์บางอย่าง เช่น ผู้คนบางคนที่จริงใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย และระบบที่ยังคง บวกเงินเพิ่มทุกบริการกับชาวต่างชาติ เขาพูดทิ้งท้ายว่า ถ้าคุณอยากมาลองมาเที่ยวที่กัมพูชา ต้องเตรียมใจไว้ก่อนว่า มันอาจจะเป็นประสบการณ์มากกว่าวันพักผ่อนนั่นเอง